คุณเจฟซาเตอร์ ก็เพิ่งจะทำโชว์สุดอลังการบนเวทีการประกวด Miss Universe 2025 ค่ะทำเอาแฟนๆ หลายคนก็ภูมิใจเนาะกับเสียงร้องอันทรงพลัง โอ้โห ของพระเจ้าเจฟ คุณต้องบอกว่าคุณภาพระดับโลกเลยค่ะทุกคนค่ะ ดีงามไปหมดเลย ไม่รู้จะแบบว่าจะชมตรงไหน
ครับ
เพราะว่าดีทุกตรงจริง ๆ ค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งคุณเจฟเนี่ยก็ได้ทำโชว์ถึง 2 รอบนะคะ รอบแรกก็เป็นเพลง Passion Fruit นะคะ รวมไปถึงเพลง Like or Die ค่ะทุกคนค่ะ เปิดตัวสาวงามทุกคนบนเวที โหเห็นแล้วแบบ แม่มันจึ้งใจมันขนลุกจริง
ครับ
ๆนะคะ แล้วสาวๆ ก็ได้โชว์เต้นด้วยนะจ๊ะ ส่วนรอบที่ 2 ค่ะ ก็เป็นรอบของการเดิน top 5 นี่กับเพลง Black Tie ค่ะทุกคนค่ะ ให้สาวงามทั้ง 5 คนเนี่ย ได้เดินสวยๆ บนเวที โอ้โห แล้วแต่ละคนสวยจริง แล้วเสียงร้องก็ทรงพลังมาก แม่ยิ่งดูยิ่งขนลุกเนาะ
ใช่
ดีเนาะเสียงดีเนาะ perform แบบดีงามมากจริงๆ อย่างเจฟคือเก่งมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของน้องเจฟกันสักหน่อยค่ะ ว่าเขาภูมิใจกับการได้ทำโชว์ครั้งนี้มากขนาดไหน พร้อมทั้งตอบปมที่ถูกวิจารณ์ไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจจริงๆ ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่ได้ perform ในเวทีที่มันแบบระดับโลกแบบนี้อะไรเงี้ยโอ้ผมตื่นเต้นมากๆ
ไงคะตอนนั้น
ผมซ้อมหลายรอบมาก ผมซ้อมแบบซ้อมแล้วซ้อมอีกอะกับบรรยากาศจริง
อา
อยู่กับบรรยากาศเพื่อให้มันแบบมันเหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้แบบจริง ๆ เพราะว่าไม่งั้นจะมีแบบ distraction มากมายอะไรเงี้ยอย่างแรกคือเราเอาความเป็นไทยเข้ามาก่อน เพราะว่านั่นคือรากของเรานะ ก็คือแบบเรื่องแบบแหล่แบบ อะไรเข้ามาก่อนเสร็จปุ๊บเราค่อยเข้า part แบบว่าเพลงซึ่ง Passion Fruit ก็เป็นเพลงใน EP ใหม่ผม ซึ่งรู้สึกว่าฟังแต่ฟังก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมาะต้องเอาเพลงนี้มา แล้วก็แบบเอาความเป็นสากลก็มาบวกกับความเป็นไทยอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่รู้ก็คือมันไม่ได้มีแค่คนไทยที่จะดูเนาะมันมีเป็นทั่วโลกอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแบบใส่ความเป็นเพลงสากลของเรา แล้วก็มันเหมาะกับการเดินนางแบบมันผมเดินเองผมยัง feel เลยเพลง ที่ร้องอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของ feeling ตอนที่เรา perform มากกว่าเราจะเขียนจินตนาการว่าแบบ
อา
พี่ๆ แบบ Miss Universe ทุกคนเขาจะแบบเดินแล้วเขาจะแบบ feel ยังไง ถ้ามันช้าไปมันจะเดินไม่สง่าอะไรเงี้ยเราก็จะคิดถึงเรื่องนั้นไว้ด้วยอะไรเงี้ยอย่างเช่นอีกรอบหนึ่งที่อย่าง Black Tie อะไรเงี้ยก็อยากได้ความ grand ความค่อยๆ ความแบบค่อยๆ smooth ค่อยๆ โชว์ความแบบสวยงามของเพราะว่ามันเป็นแบบว่ารอบ 5 คนแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้ค่อยๆเดินกันเลยดู Miss Universe ตั้งแต่เด็กแหละแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มา perform ที่นี่จริง ๆ แล้วก็ แบบเหมือนหลายๆคนก็แบบให้กำลังใจกันมาแบบตลอดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตอน3วันนี้ผมก็แบบซ้อมแบบหนัก พอมันแบบได้โชว์เสร็จก็แบบอ๋อฟังชัวใช่คุ้มค่ามากๆเลยคุ้มค่าการตื่นตี 2มาก challenging มากครับหนึ่งใน
เออ
challenging ที่สุดในปีนี้เลย
แล้ว100%สมบูรณ์แบบไหม
สมบูรณ์แบบครับสมบูรณ์แบบจริงๆไหลขนาดเลย
ตรง
เออมันมีทั้งยาแบบลดบวมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราก็ตื่นมาแล้วก็ warm ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเรามาโชว์เพื่อ support Miss Universe นะพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยเราแค่มา support เขาเฉยๆเพราะฉะนั้น main focus ต้องอยู่ที่เขามากกว่าเราเออเพราะฉะนั้นเรารู้สึก relax เพราะพี่ๆเขาน่าจะต้องตื่นเต้นแน่เลย <laughs> เราก็เลยแบบว่าเออเราก็ perform ของเราให้เต็มที่อะไรเงี้ยโดย support พี่ๆเขาอะไรเงี้ยวันนั้นเนี่ยผมทวิต
เจ็บ
ว่าแบบเออในโลกนี้มันมีคนที่แบบเกลียดเราทั้งไม่รู้จักใช่ไหมแล้วผมอ่ะก็ไปนอน ผมก็ตื่นมาแล้วเขาเหมือนแบบมีคลิปที่มันเหมือนมาโยงกับคำที่ผมพูด แต่จริงๆผมอ่ะไปเสพอะไรอย่างอื่นมา แล้วผมก็แบบเออมันกลายเป็นว่ามันมี
มันพอดีนะ
keyword ที่มันเหมือนแบบจูนกันได้อะไรเงี้ย
ใช่
คนก็เลยเข้าใจว่าเหมือนแบบผมแบบเศร้าหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้มีอะไรไม่ได้พูดถึงเขาจริงๆเพิ่งเหมือนเพิ่งรู้จักพี่เต๋าหลังวันนั้นอะเออเพิ่งรู้จักพี่เขาอะไรเงี้ยไม่ได้ติดใจว่าจริงๆอย่างที่บอกคือเราเป็น public figure เราโดนคนวิจารณ์อยู่แล้วเออมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะโดนแบบว่า อะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมเฉยๆแล้วก็คำว่าพื้นบ้านผมรู้สึกว่าจริง ๆ อย่างในโชว์อะมันก็คือความพื้นบ้านของเราเนี่ยแหละ พื้นบ้านก็คือรากรากก็คือความเป็นไทย เพราะฉะนั้นในทุกโชว์ที่ผมไปเมืองนอกต่างๆอะไรเงี้ยการที่เราได้เห็นแฟนๆต่างชาติอ่ะเขาร้องเพลงแบบเหมือนวิวาห์อย่างเงี้ยที่เราใส่ความเป็นพื้นบ้านเข้าไปในเพลงทุกอย่างอะไรเงี้ย กลับมามันภูมิใจนะ มันก็เป็นความภูมิใจที่เราความพื้นบ้านความรากเราออกไปให้คนในโลกเห็นอะไรเงี้ยไม่ใช่ เพราะว่าผมไม่ได้พูดถึงเขาตั้งแต่แรกแล้วครับ ผมก็เลยแบบ <laughs> อยากจะพูดเฉยๆว่าเออมันไม่ได้แบบ mention เรื่องเขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนเพราะว่าหลายๆคนก็ออกมาปกป้องนะมา support มาอะไรเงี้ยมันก็เหมือนก็ได้เห็นความรักที่ทุกคนมอบให้ผ่านการที่เขาแบบพิมพ์แบบอะไรเงี้ยปกป้องก็ขอบคุณจริงๆ ผมว่าทุกคนน่ะทำใน stage ของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย T-Pop แบบไม่ใช่แค่ผมนะยังมีหลายๆอีกหลายๆคนเลยที่ออกไปนอกประเทศออกไป perform อะไรเงี้ยผมว่าพวกเขาก็เป็นความภูมิใจเหมือนกันแล้วก็เป็นเหมือนเราเลยช่วยๆกันเราไปด้วยกันอะไรเงี้ย